สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ สำหรับใครที่ติดตามแล้วขอบคุณนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ วันนี้เรามาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากราศีต่างๆกันค่ะ ราศีแรกเลยนะคะ คือราศีเมษค่ะ ราศีเมษคือราศีสำหรับใครที่เกิดวันที่ 21 มีนาถึง 19 เมษายนนะคะ เราจะมาเจาะลึกถึงลักษณะบุคลิกภาพของชาวราศีเมษ ความรักของชาวราศีเมษ เพื่อนของชาวราศีเมษ ครอบครัวของชาวราศีเมษ การงาน การเงิน และผู้ชายในแบบฉบับของชาวราศีเมษ แล้วก็ผู้หญิงด้วยค่ะ เริ่มต้นที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ ลักษณะบุคลิกภาพของชาวราศีเมษค่ะ จุดแข็งของชาวราศีเมษนะคะ คือมีความกล้าหาญ มุ่งมั่น มั่นใจ กระตือรือร้น มองโลกในแง่ดี ซื่อสัตย์ มี passion ในตัวเอง จุดอ่อนของชาวราศีเมษนะคะ ใจร้อนค่ะ อารมณ์แปรปรวน หุนหันพลันแล่น แล้วก็มุทะลุค่ะ สิ่งที่ชาวราศีเมษชอบ การแต่งตัวแบบสบายๆการเป็นผู้นำ กีฬาประเภทเดี่ยว การออกกำลังกายค่ะ สิ่งที่ ชาวราศีเมษไม่ชอบนะคะ คือความเฉื่อยชา ความล่าช้า งานที่ไม่ได้ใช้ความสามารถของตัวเองค่ะ ในฐานะที่ เป็นราศีแรกของจักรราศีนะคะ การปรากฏตัวของราศีเมษจึงเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่าง ที่มีทั้งพลังและมีความปั่นป่วนค่ะ ชาวราศีเมษชอบที่จะออกไปค้นหาประสบการณ์ชีวิต ชอบความรวดเร็วและชื่นชมการแข่งขัน และมุ่งมั่นที่จะเป็นหนึ่งในทุกสิ่ง ตั้งแต่ในเรื่องของการทำงาน ไปจนถึงการสังสรรค์สมาคมค่ะ ราศีเมษอยู่ในความปกครองของดาวอังคารและอยู่ในธาตุไฟนะคะ ฉะนั้นราศีเมษจึงเป็นหนึ่งในราศีที่มีการเคลื่อนไหวมากที่สุดตามธรรมชาติ ราศีนี้มักจะทำก่อนคิดค่ะ อารมณ์ประมาณว่าพุ่งไปก่อนนะคะ บางทีแล้วค่อยมาเอะทีหลัง ทั้งนี้เนี่ยในตำแหน่งของดวงอาทิตย์นะคะจะส่งเสริมให้ราศีนี้มีทักษะในการจัดการองค์กรที่ยอดเยี่ยม คุณจะไม่แปลกใจถ้าพบว่าชาวราศีเมษสามารถทำงานได้หลายอย่างให้เสร็จพร้อมกันได้ อย่างไรก็ตาม ความท้าทายจะเกิดขึ้น เมื่อเขากลายเป็นคนที่ใจร้อน มุทะลุ บ่อยครั้งก็อาจจะหัวร้อนใส่ผู้อื่นได้ง่าย ภายใต้บุคลิกที่อาจดูแข็งแกร่งของผู้ที่เกิดภายใต้ราศีนี้ ส่งผลให้เขามักจะตั้งการ์ดต่อสู้เพื่อเป้าหมายของตน ในแง่ของการปกป้องนะคะ แล้วก็เพื่อการยอมรับด้วย ในเรื่องของการทำงานร่วมกันหรือว่าการทำงานเป็นทีมก็เช่นเดียวกัน เขาจะมีลักษณะแบบ มีความตั้งการ์ดไปสู้ไปอยู่บ้างนะคะ ชาวราศีเมษเป็นเจ้าแห่งความคิดและมีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ ใดๆก็ตามจะมุ่งเน้นเรื่องความคิดไปก่อน แล้วไปต่อยอดเรียนรู้ให้ทันเท่าที่เขาคิดแล้วก็โฟกัสค่ะ อันนี้มันจะให้อารมณ์คล้ายๆประมาณว่า สมมุติว่าเหมือนเขามีโปรเจกต์อะไรอะค่ะ เขาจะให้ความคิดวิ่งไปก่อนเลย ส่วนวิธีการหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะค่อยๆไปหามันทีหลังนะคะ สัญลักษณ์ของราศีเมษมาจากเรื่องราวของขนแกะทองคำ คือมันมีเจ้าแกะตัวหนึ่งอะค่ะ ที่แบบ พร้อมที่จะเป็นฮีโร่ ตัวมันเนี่ยแบกผู้คนที่ตกอยู่ในอันตรายแล้วก็ไม่มีอำนาจไว้บนหลัง พลังของเจ้าแกะที่แบกสิ่งต่างๆไว้บนหลังนี้ค่ะ เปรียบเสมือนทองคำ แต่ในขณะเดียวกันความล้ำค่าในตัวของมันเองเนี่ย ทั้งด้วยความแวววาวแล้วก็ความน่าดึงดูดเนี่ย มันจะดึงดูดคนที่จะพร้อมทรยศเข้ามาหาเช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ในเกียรติยศของมันเนี่ยก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ในฤดูกาลที่เหน็บหนาวเนี่ย เจ้าแกะเนี่ย ก็ยังยินดีที่จะแบ่งปันขนของมัน เพื่อที่จะมอบให้เป็นเสื้อกันหนาวของใครสักคนอย่างภูมิใจยิ่ง ชาวราศีเมษนะคะ โดยธรรมชาติแต่ละคนจะมีหน้าที่ที่แบ่งปันในสิ่งที่ตนมีให้กับผู้อื่น เป็นการถ่ายเทพลังงานตามธรรมชาติ รักษาสมดุลไว้ทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ มาฟังในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษกันนะคะ ชาวราศีเมษเป็นราศีที่ใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในเรื่องของความรัก พวกเขามักจะแสดงความรักกับคนที่เขารักโดยไม่คิดมาก เมื่อมีความรักชาวราศีเมษอาจจะแสดงความรักซึ่งบางทีก็แบบดูเหมือนจะทุ่มเทมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยว่าเขาจะได้รับอะไรกลับมาหรือเปล่า ชาวราศีเมษมีความกระตือรือร้นและพร้อมที่จะผจญภัย สิ่งที่ดูเหมือนจะห่างไกลจากบุคลิกตามธรรมชาติของพวกเขาก็คือ ความยืดหยุ่นและก็การเจรจาต่อรองที่ดีค่ะ บางทีมันอาจจะทำให้ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่โรแมนติกไปบ้างนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยความอดทนที่ก็ดูเหมือนไม่ค่อยจะมีเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ยากมากเลยสำหรับเขาที่จะโฟกัสอะไรนานๆเนี่ย ทีเนี้ยพอมันเหมือน หมดความตื่นเต้นในระยะต้นนะคะ หรือแบบ พอ ช่วงโปรโมชั่นมันเริ่มเฟดเนาะ มันจะเป็นเรื่องที่แบบท้าทายสำหรับราศีนี้มากๆเลยที่จะประคองความรักต่อไปให้ได้ในระยะยาวนะคะ ถึงจะมีบางครั้งที่เขาเก็บตัวไปบ้าง แต่ในเรื่องของสิ่งที่เขาต้องการเขาจะชัดเจนเสมอค่ะ เพื่อนของชาวราศีเมษนะคะ ชีวิตทางสังคมของชาวราศีเมษเนี่ยมักจะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ไปนู่นมานี่พบเจอใครใหม่ๆ แต่ทุกครั้งที่ได้พบเขาก็จะพกความอบอุ่นใจไปด้วยทุกครั้ง เราว่าใครหลายคนจะรู้สึกสัมผัสได้นะคะ คนนี้เขาแบบ energy aura เขามาแต่ไกลเลย ชาวราศีเมษเนี่ย อันนี้อีกหนึ่งความน่ารักเนาะ เราคิดว่า เขาจะอดทนที่จะทำความรู้จักกับใครด้วยนะ เขาจะให้เกียรติคนที่แตกต่างหรือแบบไม่เหมือนใครอะค่ะ ในขณะที่สังคมประกอบไปด้วยคนในรูปแบบลักษณะต่างๆ ราศีเมษเนี่ยจะจัดวางตำแหน่งความหลากหลายได้ดี คือเหมือนแบบเวลาเขาไปอยู่ในคนหมู่มากอะ กับบางราศีหรือกับคนบางคนเขาจะวางตัวไม่ถูก แต่ราศีเมษเนี่ย เขาจะเบลน เขาจะกลืน หรือว่าแบบเขาจะจัดการสถานการณ์ที่แบบ คนนี้ไม่ถูกกับคนนี้ หรือว่า คนนี้ชอบอะไรไม่ชอบอะไร เขาจะ เหมือนอยู่ได้อยู่เป็นนะคะ ดูเหมือนจะเข้ากับใครได้ซะทุกคนเลย แล้วก็เนื่องจากคนที่เกิดอยู่ในราศีเนี้ย มีความสามารถในการสื่อสารกับผู้อื่นได้ง่าย ฉะนั้นเนี่ยเขาจะพูดอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ซื่อสัตย์ในแบบของเขานะคะ ทำให้เขาดู มีบุคลิกที่เป็นมิตรได้ง่าย ทำให้เขาเป็นที่รู้จักได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกัน หากเขาพบว่ามีใครสักคนเข้ามาด้วยความไม่ซื่อสัตย์ หรือมีเจตนาที่ไม่ชัดเจน ชาวราศีเมษก็พร้อมและกล้าหาญที่จะยุติความสัมพันธ์นั้นๆค่ะ แต่ถ้าเข้ามาดีๆก็ไม่มีอะไรค่ะ ราศีเมษเนี่ยเต็มใจอย่างยิ่งเลยที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็ตามอะค่ะชาวราศีเมษเนี่ยชอบแบ่งปันนะแต่ว่าเหมือนเขาก็จะมีเซนส์เหมือนกันว่าแบบใครเข้ามาแบบดีหรือไม่ดีกับเขานะคะ วิถีครอบครัวของชาวราศีเมษค่ะราศีเมษรักอิสระและมีความทะเยอทะยานเขาจะรู้ตัว ว่าเขาอยากไปไหนตั้งแต่อายุยังน้อยเลยค่ะจะแยกออกจากครอบครัวค่อนข้างเร็ว ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆเนี่ยถ้าใครสังเกตจะรู้ว่า คือเขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เล็กๆเลยการควบคุมเขาเนี่ยเด็กราศีเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ท้าทายพอสมควร ราศีเมษอืออิงสายสัมพันธ์ความรักที่ดีจากครอบครัวถ้าไม่ได้มีพื้นฐานที่ดีจะสร้างความยุ่งยากให้เขาพอสมควร ความโกรธของชาวราศีเมษเนี่ยมักจะมาจากเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่วุ่นวายกับเขามากเกินไป ฉะนั้นครอบครัวที่เรียบง่ายและอิสระเนี่ยจะช่วยประคองเขาได้มาก แต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้น ชาวราศีเมษเขาก็จะแบกภาระครอบครัวของเขาเอาไว้เองค่ะเขาไม่เคยปฏิเสธภาระที่เพิ่มขึ้นแถมยังใช้มันราวกับว่าตัวเองมีพลังไม่มีที่สิ้นสุดเป็นเดอะแบกนั่นเองนะคะใครไม่ทำราศีเมษทำ อาชีพและการเงินของชาวราศีเมษนะคะอาชีพและการทำงานของชาวราศีเมษเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขเจิดจ้าเปล่งประกายได้มากที่สุด สถานที่ทำงานจะจุดประกายความทะเยอทะยานและความคิดที่สร้างสรรค์ของเขาให้เขาได้เติบโต ให้เป็นไปตามธรรมชาติของเขา เขาชอบที่จะจัดแจงอะไร ความคิดเร็ว ทำอะไรเร็ว พลังงานที่แบบ มันล้นเหลือนะคะทำให้เขาก้าวไปข้างหน้าอยู่เสมอ เวลาเจออะไรที่ท้าทายเขาจะตั้งรับและจัดการกับปัญหาได้ดี ราศีเมษไม่สนใจในเรื่อง การแข่งขันนะคะอันที่จริงมันยิ่งทำให้เขาเปล่งประกายมากขึ้นไปมากกว่าเดิมซะอีก เห็นแบบนี้นะคะราศีเนี้ยจะฉลาดและประหยัดเงินในวันที่จำเป็นต้องใช้นะคะ ราศีเมษให้ความสำคัญกับความสุขในการใช้จ่าย แต่จะรู้จักใช้นะคะไม่เก็บจน เก็บกดแล้วก็แบบไม่ใช้จนหมดแบบไม่เหลืออะไรเลยนะคะ แต่บางทีความรีบร้อนของเขาก็ดูเหมือนแบบจะไร้เหตุผลเหมือนกันในการตัดสินใจบางอย่างอะไร แต่ถึงอย่างนั้นนะคะถ้าเขาจะต้องเสียอะไรไปเนี่ยมันจะต้องคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาเลือกนะ หรือว่า ถ้าเขาจะต้องหาอะไรบางอย่างมาชดเชยในสิ่งที่เขาจ่ายไป คล้ายๆเช่นว่าสมมุติว่าช่วงนี้เขาใช้เงินเก่งอะค่ะ เขาก็จะแบบพยายามหางานที่แบบมีรายได้เพิ่มขึ้นให้เหมือนกับที่เขาใช้เนาะ หรือว่าแบบถ้าจำเป็นต้องลงทุนกับอะไรสักอย่างอะค่ะ คือแบบ มันก็ต้องมาจากสิ่งที่เขาชอบด้วย มีความสุขกับมันด้วย แล้วก็พอจะเห็นหนทางว่า เขาน่าจะได้อะไรจากมันบ้างค่ะ เอาล่ะ มาถึงผู้ชายราศีเมษ ความอิสระจะเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจผู้ชายราศีเมษ พวกเขาไม่ค่อยชอบคำสั่ง ถ้าคุณอยากรู้จักเขา คุณจะต้องเล่นตามกฎของเขา ผู้ชายราศีนี้มักจะชอบการไล่ล่า การตามจีบ ถ้าอยากเอาชนะใจเขาต้องแบบทำตัวยากนิดนึงอะค่ะ ไม่ต้องสนใจเขามาก ให้เขาใช้ความพยายามในการที่จะได้คุณมา ไม่ใช่การเล่นตัวด้วยความหยิ่งนะคะ หรือแบบไม่ได้แบบทิ้งเขาจนไม่สนใจนะ เช่นแบบถ้าเขาชวนไปไหนก็บอกไม่ว่างบ้างก็ได้ค่ะ หรือถ้าเขาไลน์มาก็ ตอบช้าบ้าง เว้นช่วงตอบบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับแบบว่า หายไปหรือว่าไม่สนใจนะคะ ผู้ชายราศีเมษไม่กลัวอุปสรรคและความท้าทายค่ะ ถ้าอยากอยู่เคียงข้างเขา คุณจะต้องปล่อยให้เขาตัดสินใจบ้างในบางครั้ง และยืนหยัดอยู่เคียงข้างเขาสู้ไปพร้อมกับเขา แล้วเขาจะเคารพคุณไปด้วยค่ะ ในวันที่เขาอาจจะดูเหวี่ยง ดูแบบหงุดหงิดดื้อรั้นไปบ้าง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็กล้าหาญและพร้อมที่จะปกป้องคุณเสมอนะคะ และจะไม่ปล่อยคุณทิ้งไว้ ในวันที่คุณเจอเรื่องเลวร้ายเพียงลำพังอย่างแน่นอน อยู่กับเขาคุณจะมีเรื่องให้สนุกและตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าคุณไม่สามารถสัมผัสได้ถึงสิ่งที่เขาต้องการ ก็จะเป็นเรื่องยากที่จะประคองความสัมพันธ์กับชาวราศีนี้ค่ะ ถัดมานะคะ หัวข้อสุดท้ายแล้ว ผู้หญิงราศีเมษค่ะ ผู้หญิงราศีเมษโดดเด่นมากในเรื่องของความกล้าหาญและความเป็นผู้นำตามธรรมชาติ คุณจะรู้สึกได้ถึงพลังงานที่มากและมีเสน่ห์ หัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความท้าทายและการผจญภัยมักจะดึงดูดเธอได้ดี วิธีมัดใจคือ ปล่อยให้เขาเข้าหาค่ะ แล้วก็ให้อิสระกับเธอ ผู้หญิงราศีเมษเนี่ยมีเสน่ห์และเย้ายวนใจใครๆได้เสมอนะคะ แต่ก็จะไม่ค่อยอยู่กับที่อะค่ะ มักจะแบบไม่ค่อยแบบให้ใครกักตัวไว้นานๆ คือเหมือนจะแบบไม่ค่อยติดแฟนนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ก็โหยหาความรัก แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ชอบให้ถูกควบคุม วิธีจะดึงดูดความสนใจของผู้หญิงราศีนี้นะคะ คุณจะต้องแสดงตัวตนแต่ไม่ควบคุมเธอค่ะ เธออยากมีอิสระ มีคนรักที่เข้าใจในสิ่งที่เธอเป็น ในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อคนรักของเธอ หากเธอตกหลุมรักใครสักคน เธอจะมีความซื่อสัตย์เป็นที่หนึ่ง อาจจะมีความหึงหวงบ้างในบางครั้ง หากจะออกเดทกับเธอ คุณต้องให้ความสนใจทั้งหมด ให้เลยค่ะ ทุ่มเทเวลาพยายามอย่างต่อเนื่องนานพอ ที่จะพิสูจน์ความรักของคุณ ใส่ความมั่นใจและความมุ่งมั่นของคุณให้เต็มที่นะคะ เธอไม่ได้อยากได้ใครก็ได้ที่อยู่เคียงข้าง แต่อยากได้ใครสักคนที่มีพลังงานใกล้เคียงกัน ความรักของชาวราศีเมษน่าหลงไหล เต็มไปด้วยเรื่องน่าผจญภัย เรื่องน่าตื่นเต้น หากคุณแอบลดลาวาศอกให้กับเธอ คุณจะได้ใจเธอไปเต็มๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มีใครอยู่ในราศีนี้บ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ ขอให้มีความสุขกับเรื่องเล่าราศีเมษวันนี้นะคะ เราพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ